Of Who
ค่ะ
คนแรกเลยนะ
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่สุดเลยค่ะนะคะ กับการได้เป็น Friend of Who นะคะของแบรนด์ The History of Who เป็นคนแรกในประเทศไทยก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งจริงๆค่ะ คืออันนี้ไม่ได้พูดเป็นมารยาทเหมือนแบบนะคะทั่วๆไปแต่รู้สึกอย่างนั้นจริงๆค่ะว่าจากแบรนด์ที่เราชื่นชอบ แล้วณวันนี้เราได้มาร่วมงานอย่างเป็นทางการ แล้วก็โดยเฉพาะได้เป็น Friend of Who คนแรกของคนไทยคนแรกก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
เห็นพี่แอฟบอกว่าเป็นลูกค้ามาก่อนด้วยใช่ไหมคะเออและเป็นความฝันหนึ่งที่อยากได้ร่วมงานกับ
ใช่ค่ะ
ร่วมงานกัน
ใช่ค่ะ ก็คือเริ่มจากเป็นแฟนสกินแคร์ ของ History of Who เนี่ยแหละค่ะ คือ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าแวบแรกเราจะสะดุดตากับ packaging
อ่า
ของผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นี้นะคะ แล้วก็พอได้เริ่มใช้จริงก็เห็นผลจริงว่าพอใช้แล้วเนี่ยมันตอบสนองกับ อย่างดี คือตอนนี้ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่ดีที่สุดของแอฟเลยค่ะ
ซึ่งพี่แอฟ ประสิทธิภาพของ History of Who คือแบบ
ใช่ค่ะ
ทรงพลังมากจริงๆถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ให้ทั้งเรื่องของความชุ่มชื้น ความกระชับ แล้วก็ความกระจ่างใสค่ะ แล้วก็อยากจะสนับสนุนให้ทุก เรื่องค่ะ เพราะว่าแอฟเองเนี่ยก็ใช้อย่างต่อเนื่องแล้วมันเห็นผลกับตัวเองจริงๆค่ะ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับเลยใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าใช้แล้วหน้าเด็กลง10 ปีเราได้สัมผัสตรงนั้นแล้ว
ต้องใช้ต่อเนื่องอย่างน้อย 8 สัปดาห์นะคะ ก็ผิวก็จะอ่อนเยาว์ลงถึง
เออ
10 ปีเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งมันทรงพลังมากสำหรับผู้หญิงอย่างผู้หญิงไหมคะ
ผู้หญิงอย่างพวกเรา
นี่พวกเราแน่นอนค่ะ
แน่นอนค่ะ
จะบอกว่าเอาจริงๆไม่ถ้าผิวอ่อนเยาว์ลงไม่ต้องถึง 10 ปีค่ะ จะปี 2 ปีก็เอาละค่ะ
ก็เอา
ค่ะ
อ่ะพี่แอฟฝากถึง ผลิตภัณฑ์
ค่ะก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ฝากทุกตัวเลยค่ะของ History of Who นะคะ ก็ในส่วนของแอฟวันนี้ก็ ถ้าอยากจะแนะนำสำหรับคนที่เริ่มใช้เนี่ยก็จะแนะนำทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ ก็มีทั้งครีมมีเซรั่มแล้วก็มี eye cream ค่ะ ของฮวานยูนะคะของ The History of Who ค่ะ ก็อันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับแอฟก็คือการใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ดูแลผิวที่ทุกคนจะหลงรักแน่นอนค่ะ
นอกจาก สิ่งผลิตภัณฑ์ที่ดีความรักที่ดีใช่ไหมทำให้เราหน้าเด็กลงใช่ไหมครับพี่แอฟ
แน่นอนค่ะ ก็เราก็ต้องช่วยกันทุกๆทางค่ะ ทั้งภายในภายนอก คือจะบอกว่าดูด้วยผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดอย่าง History of Who แล้วเนี่ยก็ต้องอันนี้ในเรื่องของจิตใจช่วยดูแลไม่ได้เนาะต้องดูแลกันเอง
ค่ะ
เชื่อมั่นจริงๆค่ะว่าถ้าจิตใจที่ดีแล้วมีความสุขอารมณ์ดี เราไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ส่งผลต่อผิว ให้เราจะบำรุงภายนอกยังไงเราต้องไม่ลืมที่จะบำรุงจากข้าง
แสดงว่าตอนนี้พี่แอฟ
แสดงว่าความรักก็มีส่วนในการที่จะทำให้เราสดใส
มีส่วนค่ะมีส่วนมากๆเลยค่ะ
ค่ะ รวมถึงคนดีๆด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะถ้าลูกเป็นเด็กดีเราก็จะอารมณ์ดีเป็นพิเศษค่ะ
ก็คือ
อะไรดีนะครับพี่แอฟ
ก็คือนอกจากว่าใช้ครีมแล้วหน้าเด็กก็คือมีแฟน
ตอนนี้
ชุ่มชื่นทั้งผิวชุ่มชื่นทั้งหัวใจ
ทั้งใจ เออ
อุ้ย ถ้าจะช่วยคิดขนาดนี้
พอดีค่ะ
อุ้ยเรียกเป็นสโลแกนใหม่ได้เลยอ่ะ
มันขนาดนั้นเลยไหมพี่แอฟแบบว่าตอนนี้แบบว่าเราแบบสดใสมากชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันสดใส ด้วยอะไรหลายๆอย่างค่ะอย่างที่บอกคือตอนนี้แอฟ
ค่ะ
happy ในแบบฉบับของแอฟอะนะคะในทุกๆด้านเลยค่ะคือไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวหรือว่าเรื่องงานตอนนี้แอฟ ก็ถ่ายละคร เรื่องที่ happy มากๆอยู่แล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ตอนนี้ทำให้แอฟมีความสุขแล้วก็ภาคภูมิใจค่ะ
อืม เออมันเหมือนกับว่าคนก็จะแบบถามเราเยอะว่าแบบเออเหมือนช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ดูแบบมันดูแบบช
ไปกันมา
เปล่งปลั่ง
ายเออดูแบบว่า
คืออาจจะเป็นช่วงที่ทุกอย่างลงตัวมั้งคะก็อย่างที่บอกค่ะเรื่องงานนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ตอนนี้จริงๆก็คือ 80-90% ของเวลาที่ใช้ในชีวิตมันก็คือเรื่องงานแล้วถ้าเราโชคดีที่ได้รับโอกาสได้รับทำงานดีๆแบบที่ เหมือนอย่าง History of Who อย่างเงี้ยค่ะคือเป็นงานที่เราใฝ่ฝันแล้วในที่สุดมันก็ลงตัวเราได้มาเป็นก็รู้สึก happy มากๆ
พี่แอฟรู้สึกไงบ้างวะก่อนหน้านี้เพื่อนเราแต่ละคนบอกว่าเรากุมความลับแอฟทักษอรอยู่นะเรื่องคนคนนั้นเรื่องคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คนรู้หมดอะไรอย่างเงี้ยพี่แอฟรู้สึกไงบ้างที่เพื่อนออกมาแบบ
ทุกคน
เตรียมตั้งจะตั้งท่าแฉเราอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
อย่างคุณอ้ำอธิชาติอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ คุณอ้ำเหรอคะ ที่เขารู้อาจจะเป็นแบบว่าตัวหลอกก็ได้นะ
โอ้
<laughs> พี่อ้ำมาเหรอ
อืม
แต่จะบอกว่าพี่อ้ำก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่แบบว่าทุกวันเนี้ยคือดูแลแอฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาไม่ได้รักเขาไม่ได้บอกรักแต่ปากอย่างเดียวเขาดูแลด้วยจริงๆจริงๆค่ะเขาดูแลแบบทั้งกายทั้งใจอะไรอย่างเงี้ย
เขารัก เขาดูแลเราจริงๆเออ
ไม่กังวลใจใช่ไหมฮะที่แบบเพื่อนจะ
น่ารัก
จะมีใครปล่อยโป๊ะ
หลุดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะ
อืมอืม
เพราะว่าข่าวลวงให้เพื่อนเหมือนกัน
โอ้ อ๋อนี่คือเราวางแผนเหรอคะเป็น
คอยคอย
เป็นแผนของพี่แอฟเหรอคะ
แผนพี่แอฟเหรอคะ
แล้วเดี๋ยวดูสิว่าใครหลุด
โอ้
ไม่ละค่ะไม่ละค่ะอันนี้พูดเล่นนะคะทุกคนก็เป็นเพื่อนที่รักและไว้ใจหมดค่ะ
อืม
แต่อย่างก่อนหน้านี้ทางพี่แพทเองก็หลุดออกมาเหมือนกันใช่ไหมฮะว่า
อ่ะ
ในแชร์ข่าว <laughs> ใช่ไหมเอ่ยแม่
อ๋อจริงๆอันนั้นน่ะไม่ได้หลุดนะแอฟก็ยังงงๆกันอยู่เลยคือเหมือนเราพูดกันคนละเรื่องอยู่อะค่ะ
ที่บอกว่าอายุใกล้ๆกัน
เอา
ตอนนั้นน่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อแสดงว่าแพทก็เอามาสื่อสารอีกเรื่องหนึ่งไปเลย
ไม่ค่ะมันเหมือนเป็นการแบบ เป็นเทปที่เป็นแพทกับบุโกะใช่ไหมคะ
อ่า
เออ
อ๋อค่ะก็ถามมาแอฟก็ตอบไปก็ตอบแค่นั้นนะคะ
อืม
แล้วหมายถึงแพทเขาก็ พูดเรื่องอื่นมันไม่ใช่คำถามเดียวกันค่ะ
แล้วซึ่งเป็นเรื่องของเราไหมครับพี่แอฟ ที่พี่แพทที่พี่แอฟเขาพูดมาไม่ใช่ด้วย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะไม่
แสดงว่าไม่ได้
ก็คือผมคุยกับหนุ่มรุ่นพี่เอ้ยรุ่นอายุ
อายุใกล้ๆ
อายุใกล้
ใกล้ๆ
กัน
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 ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะคงมีการเข้าใจผิดกันค่ะ
<laughs> ซึ่งแสดงว่าทั้งรายการนั้นคือพูดคนละเรื่องแล้วทุกคนก็เอามารวมกัน
ก็คือสามคนก็
เป็นธรรมชาติของแชร์ข่าวสาวสตรองค่ะบางทีเราแบบว่าแย่งกันถามแย่งกันตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะงงๆนิดนึง
อ่า
และอย่างตอนนั้นพี่แอฟตกใจไหมครับที่พี่แพทเขาหลุดพูดออกมาว่าแบบเอ้ามันไม่ข้อมูลไม่ตรงกับฉันนะ
อ๋อไม่ตกใจอะไรแล้วค่ะ <laughs> มาจังหวะนี้ก็คือทุกอย่าง happy หมดก็ขำๆค่ะไม่มีอะไรซีเรียส
ค่ะ
แต่อย่างเมื่อกี้ที่แอฟบอกว่าเวลาส่วนใหญ่ก็คือกับงานแล้วคนของเราเขาโอเคไหมครับพี่
ใช่ค่ะใช่ ปีใหม่เขาก็ค่อนข้างเข้าใจนะคะ
<laughs> คนของเราใหม่
โอเค
หนุ่มๆได้ไหมคะแบบว่าถามถึงหนุ่ม
เออ
อ๋อค่ะ
เขาโอเคไหมฮะ
ๆเขาโอเคกับเรื่องงานไหมคะ
คือตอนนี้ทุกคนในชีวิตเข้าใจหมดค่ะว่าตอนนี้ก็คือหลักๆก็เวลาให้งานกับครอบครัว
ค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะอืม
มีคนอื่นอีกไหมครับพี่ นอกจากน้องปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อีกแล้วเหรอ
ก็ต้องไม่เรียกว่าเป็นคนอื่น
โอ้ย
คนที่เข้ามาในหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ
เขาละกัน
ไม่งั้นคนเดียวที่เราบอกว่าเป็นคนคนนั้นเขายังไงบ้าง10%บ้างเพราะ90%เป็นงานของเราแล้ว
ก็ถ้ามันเหลือ <laughs> สุดก็ตามนั้นค่ะ ตามนั้นค่ะต้องก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆอันนี้มันคือเรื่องจริงในชีวิตอะค่ะนะตอนนี้คือจริงๆเราต้องงานและครอบครัวเป็นหลักก่อนค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าถ้าใครคบหมายถึงว่าถ้าใครคุยกับเราอยู่ก็คือต้องเข้าใจต้องมีความอดทนนิดนึง
ใช่ ใช่ค่ะค่ะ
ที่จะรอได้เนาะ
ใช่ค่ะ
เขาจะรออีกนาน แม่เขารออีกนานไหมเอ่ย
ไม่แน่ใจ
ผ่านด่านนี้ไปได้ก็คือทุกอย่างก็จะ ได้เห็นกันแหละเนาะ เนาะ
เราบิ้วกันสุดแล้ว
ค่ะ
ไม่สุดแล้วนะครับพี่แอฟครับ
มีชื่อของทีมเข้าเกี่ยวข้อง เอ้ยเขาหลุดพูดชื่อพี่แอฟ แบบข่าวนี้
เห็นค่ะเห็นค่ะ
มีความแบบอยากแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้างคะแบบยังพูดถึงพี่แอฟอยู่เลยแล้วก็ยังมีชื่อพี่แอฟกับคุณทิมอะไรเงี้ยอยู่ตลอดอะไรเงี้ย
ก็เป็นเพื่อนกันก็คงเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะหมายถึงว่าก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วข่าวแอฟกับทีมอันนี้ก็พูดตรงๆได้เนาะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะก็มีมาสักพักนึงแล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้แปลกใจอะไรแล้วก็สำหรับเราข่าวมันก็คือข่าวแต่การที่เรายังเป็นเพื่อนกันคุยกันก็แยกเรื่อง
แสดงว่าพี่แอฟไม่ซีเรียสใช่ไหมครับกับการที่
ก็ยังเหมือนเดิม
มีชื่อเราเวลาเขาพูดท้ายเวลาเขาพูดถึงเรา
มีชื่อเราเวลา คุณทีม
ชินแล้วค่ะชินแล้วค่ะ
แต่ทางพี่ทิมเขาก็เหมือนขอโทษผ่านสื่อกับพี่แอฟอยู่เรื่อยๆว่าแบบขอโทษนะที่แบบมีชื่อพี่แอฟมาอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
เสมอ
ค่ะ
ก็รู้ก็รับทราบใช่ไหมครับพี่
รับทราบ
รับทราบค่ะแล้วก็คุยกันส่วนตัวด้วยค่ะค่ะบางที เขาก็จะบอกค่ะว่าอุ๊ยวันนี้แบบว่าอาจจะแบบบางที พูดคุยแล้วมันก็คือ คุยเล่นแล้วก็อาจจะแบบ พูดชื่อแอฟออกไปบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง คืออยากจะบอกว่าแอฟทำงานตรงนี้แอฟเข้าใจค่ะแอฟก็บอกคุณทิมว่าอันนี้สบายใจได้เลยแอฟอยู่ตรงนี้มาแอฟเข้าใจ
อืม
เรื่องพวกนี้บางทีมันเป็นสถานการณ์อะไรที่เราก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราเวลาสัมภาษณ์หรืออะไรมันก็เราก็อยากให้มันแบบบรรยากาศมันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ค่ะ
ยิ้มยิ้มกันไป แสดงว่าคนเดียวในใจคนนี้ก็คือไม่ใช่คุณทีม
ค่ะ
คนที่พี่แอฟพูดชื่อได้ก็จะเป็นตัวรอง
แล้ว
เขาถามมาแค่นี้เองนะ
ไม่ใช่
เราขยายต่อ
ก็คือแล้วอย่างพอเป็นข่าวแบบว่าคุณพิมพ์อย่างเงี้ยแล้วคือคนเดียวในใจของพี่แอฟเขามีแบบถามถึงเรื่องนี้บ้างไหมอะคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เขาเข้าใจแบบนี้เหมือนกัน
เพราะว่าค่ะเพราะทุกคนก็รับรู้ว่าแอฟกับทิมเป็น แอฟกับคุณทิมเป็นเพื่อนกันมานานแล้วอันนี้คือโดนดุมาว่าไม่ควรจะเรียกชื่อเฉยๆ
เออ
แต่บางทีก็ไม่ได้ใจค่ะก็คือรู้จักกัน
เพื่อนกัน
สิบ บางทีเราก็เผลอคุณทิมนะคะ
แสดงว่าคนเดียวในใจที่ทุกคนรู้ก็คือเขาไม่ซีเรียสกับข่าว
ใส่หัวนี่คือไม่ตอบ
ไม่ซีเรียสว่า
ไม่ซีเรียสหรือว่าไม่ตอบ
ไม่รู้จะพาดหัวยังไงว่าใส่หัวหรือใส่หรือยิ้มยิ้ม
ก็เพราะว่ากลัวคุณจะไปพาดหัวเนี่ยแหละค่ะก็เลยไม่มีเสียงแล้วกัน
อยู่ดี dead air สัญญาณโทรศัพท์ก็มีนะเนี่ย
แสดงว่าพี่แอฟก็เหมือนค่อนข้างกังวลกับข่าวที่มันออกไปว่าอาจจะส่งผลกระทบถึงอีกคน
ยากกว่าเดิม
หรือตีความผิด
นึงก็ได้เลยอะ
จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่จะเป็นเพื่อนหรือจะเป็น
อืม
ใครก็ตามจะเพื่อนเพื่อนสนิทหรือคนพิเศษหรืออะไรอะค่ะ แอฟคิดว่าใครที่แอฟสามารถสื่อสารได้โดยตรงแอฟไม่ค่อยกังวลนะคะ เพราะแอฟเชื่อว่าถ้าทุกคนเป็นเพื่อนแอฟก็ต้องมีความรักความเชื่อใจและความเข้าใจในตัวแอฟอยู่แล้วอันเนี้ยพื้นฐานแล้วก็ถ้ามีอะไรเราก็คุยกันได้ตลอดเวลาโดยตรง ก็รู้สึกไม่ได้เป็นห่วงอะไรเลยค่ะแต่จะห่วงถ้าเวลาข่าวมันมีการไปต่อประเด็น
อืม
หรือว่าเป็นคอมเมนต์ต่างๆแล้วมันต่อประเด็นกันไปเรื่อยๆแอฟไม่สามารถจะอธิบายให้เขาเหล่านั้นโดยตรงได้อันเนี้ยคือสิ่งที่กังวลมากกว่า ค่ะ
ก็คือเลือกที่จะไม่ อธิบายที่จะต่อความยาวสาวความยืด หมายถึงเวลาคนเข้ามาเม้นในแบบ
อ๋ออ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามีความข้องใจยังไงเจอกันส่วนตัวถาม
ส่วนตอบนะ
เขามาถามได้เลยเหรอ
ถามได้เลยค่ะค่ะพร้อมค่ะไม่มีอะไรปิดบังเลยค่ะ
เอาไม่งั้น ทุกวันนี้ยังกดดันไหมกับการที่คนถามว่าสรุปคนนั้นคือใคร
เออพี่แอฟ
ด้วยความที่เราเป็นคนไม่ค่อยได้พูดกันแต่พอคนถามเยอะมันยังไงบ้าง
อ๋อค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะก็กดดันต่อไปก็ได้
หมายถึงพวกหนู
แต่ว่าให้พวกเรากดดันพี่แอฟ
ก็คือ
ยังถามได้เรื่อยๆใช่ไหมพี่แอฟพี่แอฟเบื่อไหม
ได้ต่อไป
อ๋อแอฟไม่เคยเบื่ออยู่แล้วค่ะแต่ว่า ก็จะมีคอมเมนต์ส่วนหนึ่งที่เบื่อแล้วก็ว่าแอฟอะไรเงี้ยก็คืออันไหนๆถือโอกาสตรงนี้พูดได้ไหมคะ
อ่ะได้ค่ะ
ก็คือ ถ้าเกิดใครเบื่อก็ขออนุญาตก็ข้ามไปเลยก็ได้ค่ะอันนี้แอฟก็เข้าใจค่ะเข้าใจทุกคนทุกๆฝ่ายเลยค่ะแต่ว่าบางทีเนี่ยแอฟก็ คือก็อยากให้เข้าใจแอฟด้วยอะค่ะคือบาง อย่างสมมติวันนี้ก็คือต้องมาทำงานทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองแอฟเองก็ต้องทำหน้าที่มาให้สัมภาษณ์เพราะว่าวันนี้แอฟเปิดตัวพรีเซนเตอร์พี่ๆน้องๆนักข่าวทุกท่านเองก็ต้องทำหน้าที่เหมือนกันว่าเดี๋ยวคนก็จะถามดีแล้วก็คือทุกท่านก็ทำหน้าที่ของตัวเองเช่นเดียวกันคือทุกคน มันก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำไปอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นพวกนี้มันก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ถ้ามันซ้ำก็ขอประทานอภัยค่ะ คือแอฟก็อยากมีเรื่องใหม่ๆให้มันไม่ซ้ำเหมือนกันแต่ณตอนนี้มันมีเท่านี้ค่ะ
แต่พี่แอฟไม่อึดอัดใช่ไหมครับอึดอัดมะกับการที่คน
เท่านั้นเอง ไม่อึดอัดค่ะค่ะแต่ว่าไม่ได้ลีลาไม่ได้อะไรถ้ามี
พี่แอฟบอกเราได้นะ
stage ไปข้ามขั้นกว่านี้
อ๋อ
ก็จะพูดแน่นอนค่ะ
แสดงว่าณตอนนี้
ก็ยืนยันว่าถ้ามีความชัดเจนเมื่อไหร่เราก็จะแจ้งให้ทราบ
เออ
ใช่ค่ะใช่อุ้ยรุ่นนี้ไม่มีปิดบังแล้วค่ะ
<laughs> ก็คือรอ approve ให้มันก้าวต่อไปใช่ไหมครับแม่
เอามี approve ด้วย
เขา approve แล้ว
โอ้ ไม่ใช่แม่เหรอไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่แอฟเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวรอเขา approve
โอเค
โอเคนะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ